วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก เดิมเป็นโรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยขอนแก่น สังกัดกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ก่อตั้งและดำเนินการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 เมื่อปีพุทธศักราช 2536 วิทยาลัยได้โอนไปสังกัดสำนักงานสถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2537 วิทยาลัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี พระราชทานนามว่า วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีขอนแก่น สังกัดสถาบันพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข วิทยาลัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติ์จักรินีพีรยพัฒน์รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเปิดอาคารที่ทำการใหม่ในวันพุธที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ในปีพุทธศักราช 2562 มีประกาศในราชกิจจานุเบกษา พระราชบัญญัติสถาบันพระบรมราชชนก พุทธศักราช 2562 เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทาง ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ประกอบด้วย2สำนักงานคือ สำนักงานอธิการบดี และสำนักวิชาการ มี3คณะคือ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์ และคณะแพทยศาสตร์ ตราสัญลักษณ์วิทยาลัย ได้รับพระราชทานมาจากพระนามของ สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี โดยมีอักษรส และอักษรว เป็นรูปดอกบัว ซึ่งเป็นพระนามาภิไธยย่อมาจากคำว่า สังวาล
วิสัยทัศน์ของวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นนำของอาเซียน สร้างกำลังคนทางการพยาบาลเพื่อชุมชน สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สมรรถนะบัณฑิตคือ Critical Thinker เป็นนักคิดวิเคราะห์ Communicator เป็นผู้สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ Collaborator เป็นนักสานสัมพันธ์ Creator เป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อการมีส่วนร่วมของชุมชน Community Engagement อัตลักษณ์บัณฑิตคือ วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะ กตเวที รวมทั้งจิตบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ค่านิยมคุณธรรมร่วมในการพัฒนาองค์กรคือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ เอื้ออาทร ปัจจุบัน วิทยาลัยเปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล และเปิดอบรมหลักสูตรพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพ ได้แก่ หลักสูตรผู้บริหารการสาธารณสุขระดับกลาง หลักสูตรอบรมการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการผดุงครรภ์ในภาวะเสี่ยงสูง และภาวะวิกฤต หลักสูตรอบรมการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ หลักสูตรอบรมพัฒนาศักยภาพอาจารย์พิเศษ และอาจารย์พี่เลี้ยงในแหล่งฝึกภาคปฏิบัติ และการประชุมวิชาการประจำปีร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น เป็นต้น ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีขอนแก่น คนปัจจุบันคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชวีวรรณศรีดาวเรือง โครงสร้างการบริหารวิทยาลัยประกอบด้วย 4 ด้านคือ 1. ด้านบริหารและยุทธศาสตร์ 2. ด้านวิชาการ 3. ด้านวิจัยและบริการวิชาการ 4. ด้านกิจการนักศึกษา
ผลงานเด่น รางวัลแห่งความสำเร็จ และความภาคภูมิใจของวิทยาลัย ในปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 มีดังนี้ ด้านวิชาการ นักศึกษาได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น จากการจัดการเรียนการสอนวิชาวิจัยทางการพยาบาล รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศ การนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมในการประชุมวิชาการนานาชาติ The International Presentation Skill for Nursing Students Show and Share 2023 ด้านการพัฒนาบุคลากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชวีวรรณศรีดาวเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัย ได้รับรางวัลโล่เกียรติคุณเชิดชูเกียรติ เป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้านวิชาการ จากคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนก และรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ จากสมาคมศิษย์เก่า วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครราชสีมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แสงดาวจันดา ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานี สาขาการวิจัยนวัตกรรมทางการพยาบาลวิจัยเชิงบูรณาการ รางวัลจากสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภวดีแถวเพีย ได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่นด้านบริการวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาครอินโทโล ได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่นด้านการวิจัยระดับสถานศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิรานีศรีหาภาค ได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่นด้านวิจัยบูรณาการ รางวัลจากคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกมีดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปราณีแสกคง ได้รับรางวัลคนดีศรีสบช ประเภทอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิรานีศรีหาภาค ได้รับรางวัลอาจารย์ดีเด่นสาขาวิจัยและนวัตกรรม ประเภทการวิจัยเชิงบูรณาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทิพรัตน์อุดเมืองเพีย ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่น นางสาวจตุพรพลเยี่ยม ได้รับรางวัลคนดีศรีสบช ประเภทสายสนับสนุน รางวัลจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นมีดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปราณีแสกคม ได้รับรางวัลครูต้นแบบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทิพรัตน์อุดเมืองเพีย ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ด้านการบริหาร 1. ผ่านการประเมินสำนักงานสีเขียว Green Office ระดับดีเยี่ยม และได้รับคะแนนผลการประเมินเป็นอันดับหนึ่งของสถาบันพระบรมราชชนก จากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม 2. รางวัลสถาบันอุดมศึกษาปลอดบุหรี่ดีเด่น วิทยาลัยในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก จากเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ 3. รางวัลหน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่าย และใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับดีเลิศ ประเภทวงเงินตั้งแต่ 2 ล้านบาทถึงต่ำกว่า 5 ล้านบาท จากจังหวัดขอนแก่น ด้านการวิจัย พุทธศักราช 2565 ถึง 2569 วิทยาลัยได้รับทุนวิจัย Emerging Global Leader Award K43 จาก National Institutes of Health Fogarty International Center NIH ประเทศสหรัฐอเมริกา ในการวิจัยเกี่ยวกับความรุนแรงในสตรี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทิพรัตน์อุดเมืองเพีย และพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 วิทยาลัย ได้รับทุนวิจัยจาก NIH NIMH ประเทศสหรัฐอเมริกา ในโครงการการดูแลผู้ดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังในชุมชน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิรานีศรีหาภาค รางวัลการจัดการความรู้ KM คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนก พุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การนำเสนอผลงานการจัดการความรู้ เรื่อง การพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพนักวิจัย ในการเผยแพร่วิจัยนานาชาติ Team of the Top สานพลังทีมวิจัย เพื่อความเป็นเลิศในเวทีนานาชาติ พุทธศักราช 2568 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 1 การนำเสนอผลงานการจัดการความรู้ เรื่อง การบูรณาการสบชโมเดล สู่การปฏิบัติเพื่อความเป็นเลิศด้านการจัดการศึกษาและบริการสุขภาพ และรางวัลชมเชย เรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ Spear Learning Model เพื่อส่งเสริมทักษะยุคใหม่ 10 Future Skills และเสริมสร้างสมรรถนะการพยาบาลสุขภาพปฐมภูมิ Primary Care สำหรับนักศึกษาพยาบาล รางวัลชนะเลิศ Best of the Best 3 ปี การดำเนินงานบูรณาการแนวคิดสบช กับทุกพันธกิจของวิทยาลัย ที่เกิดผลลัพธ์แก่สถาบันชุมชนและสังคม ประจำปีงบประมาณ 2565 ถึง 2567 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสมศักดิ์ เทพสุทิน ด้านกิจการนักศึกษา รางวัลชนะเลิศ ในโครงการส่งเสริมจริยธรรมของนักศึกษาพยาบาล Moral Project ในโอกาสครบรอบ 39 ปี สภาการพยาบาลประจำปีพุทธศักราช 2567 สวมหมวก เคารพกฎ เพื่อประโยชน์ต่อสังคม รางวัล Best Performance Cultural Show Award และรางวัลระดับดี การประกวด Show and Share Contest โครงการสร้างสรรค์ปัญญาสู่สังคมด้านศิลปวัฒนธรรมไทย เพื่อส่งเสริมการบูรณาการศิลปวัฒนธรรมกับการพัฒนานักศึกษา จัดโดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช รางวัลการนำเสนอ Oral Presentation ระดับดีมาก จำนวน 2 รางวัล และรางวัลระดับดี 1 รางวัล จากเวทีการประชุมวิชาการประจำปี 2566 Smart Nurse บทบาทพยาบาลในยุคดิจิทัล จัดโดยสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย สำนักงานสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลงานการมีส่วนร่วมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม รวมกับกิจกรรมทางสังคมทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน การนำเสนอนวัตกรรมภูมิปัญญาไทยสร้างเสริมสุขภาพ ได้แก่ รำผ้าขาวม้า สรพัญญะ 3อ3ล่อ ในกิจกรรมบริการวิชาการแก่สังคม
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น เป็นสถาบันการศึกษาพยาบาล ที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตพยาบาล ที่ต้องมีอัตลักษณ์โดดเด่นด้านการพยาบาลที่เน้นชุมชน มีจิตบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน การสร้างเครือข่ายกับชุมชน โดยใช้ระบบครอบครัวเสมือน การบริการวิชาการที่เน้นชุมชน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมชุมชน ให้เป็นสังคมสุขภาวะที่ยั่งยืน อย่างแท้จริง